โอเคนะครับก่อนที่เราจะเดินทางขึ้นภูทับเบิกนะครับตอนนี้เรามาแถวนี้แล้ว ก็ต้องแวะ กินไก่วิเชียรกันสักนิดหนึ่งนะครับไม่งั้นเราจะถือว่าไม่ถึง ตอนนี้ก็อยู่กันที่ร้าน ไก่วิเชียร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  โอเคไปดูไก่กัน โอ้นี่ ผมเลยว่าบรรยากาศชิลสุดๆครับต้องข้างทางนะฮะต้อง ผมว่าเด็ดที่สุด ไก่ย่างวิเชียรบุรีครับผม นอกจากไก่แล้วยังมี นี่ ส้มตำ ครัวลุงเลนะครับผม ใช่ไหมป้า ครัวลุงเลใช่ไหมฮะ มาครับเดี๋ยวเรามาดูนี่ ส้มตำ บอกเลย เสร็จแล้วหนึ่งอย่างพอดีสั่งไว้ก่อนแล้วหน้านี้ นี่เป็นไงป้าชูให้ดู โอ้โห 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 เนี่ยฮะ มาแถวนี้แล้วถ้าเราไม่ซื้อไก่วิเชียร ทานวิเชียรบุรีก็ต้องซื้อไก่วิเชียรนะครับผม นะแถมนี่ ไก่ย่างส้มตำครัวลุงเรกันด้วยนะครับผมนี่ ป้าชื่ออะไรครับ
ค่ะ ชื่อปาเตาะค่ะ
ป้าชื่ออะไร ป้าเตาะ
ค่ะ
นี่ดู เห็นได้เท่านี้เดี๋ยวไปดูป้าเขาตำกันหน่อย นี่ฮะ โอ้ย ลูกค้ามาเยอะไหมป้า
ถ้าเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์เยอะค่ะนักท่องเที่ยว
ศุกร์เสาร์อาทิตย์จะเยอะใช่ไหมฮะ
ค้าจะเยอะช่วงศุกร์เสาร์
อ่าฮะ ครกใหญ่อย่างเงี้ยซื้อกลับไปเก็บไว้ที่บ้านไหม <laughs> เอาไว้ตำส้มตำที่บ้านบ้างนะ นี่นะครับ ผมโอ้โห ครบเครื่องเลยทีเดียว นี่วิธีการทำ แซ่บไปแซ่บเดี๋ยวมาดูกันอันนี้ตำอะไรป่ะ
ตำแตงค่ะ
ตำแตง โอ้โหเข้ามาคอมเมนต์มากครับ สุด เด็ด นี่ครับตอนนี้ตักใส่ถุงแล้ว แซ่บแน่นอน ฝีมือการตำของป้า <laughs> ป้าชื่ออะไร นี่ฝีมือการตำของป้าต๊อกนะครับผมส้มตำนะฮะ ท่านผู้ชมท่านใดที่ผ่านมาแถวๆนี้ก็อย่าลืมแวะร้านส้มไก่ย่างส้มตำครัวลุงเรกันด้วยนะครับผมอยู่ริมข้างๆถนนเลยนะฮะทางไปภูทับเบิกนะครับยังไงก็ฝากร้านป้าเขาไว้ด้วยนะจ๊ะอย่าลืมแวะมาอุดหนุนกันด้วยนะครับผมบ๊ายบายป้าบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน
เช็คอินได้ใน Google Map นะคะบ๊ายบาย
นี่ครับผม ไก่ย่างวิเชียรนะครับครัว ลุงเรนะครับผมนี่ คุณลุงได้อยู่ด้านหน้าผมแล้วนะฮะตอนนี้ เดี๋ยวเราไปดูลุงสับไก่กันก่อน สั่งมาตัวหนึ่ง มาแล้ว โอ้โห โอ้โห ครับ นี่ ลุงเปิดทุกวันปะครับ
เปิดทุกวันครับ
เปิดทุกวัน
กินได้เลย
โอ้สุดยอดนี่ต้องขอขอบคุณ
ครับ
ลุงเลด้วยนะครับผม
ครับ ขอบคุณมือกล้องด้วยนะ
<laughs> ขอบคุณครับฝากติดตามกันด้วยนะฮะกับ GarryKai Channel ครับผม ใน YouTube นะลุง <laughs> ฝากด้วยโอเคขอบคุณครับลุง
ครับผม